ครับ สวัสดีครับ สำหรับ คลิปนี้ก็จะพามาดูไอ้ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ ตัว ถูกๆเนาะตัว1,000 กว่าบาทนะครับ ที่เคยลงคลิปไป เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ ปีกว่าๆแล้วเนาะอันนี้ก็ ตอนนี้มัน เรียบร้อยนะครับ พังไปแล้ว สาเหตุนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่า ปั๊มแบบนี้มันเป็นยังไงทำไมถึงพังเกิดจากอะไรเนาะ นี่นะครับให้ดู nameplate ของปั๊มนะครับนี่ปั๊ม 250 วัตต์นะครับ 24 โวลต์นะครับนี่ มันขาดนะครับ อันนี้ ที่ผมใช้กับแผง 300 วัตต์ 1 แผงเนาะเป็นแผงมือสองด้วย ก็ต่อตรงใช้มา เป็นปีนะครับ เดี๋ยวจะดูว่า นี่นะครับดูรอบๆนะครับนี่มีแต่คราบสนิมนะครับ ดูเพราะว่าบ่อน้ำที่ใช้มีแต่สนิมนะครับ แต่สังเกตนะครับ ปั๊มมันจะมีน็อตตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด้วย เป็นตัวยึดนะครับ แล้วก็ นี่นะครับอีกตัว ตัวนี้ยังไม่ขาดนะครับ สาเหตุที่มันขาดเป็นเพราะสนิมนะครับ สนิมมันกัดก่อนนะครับ ทำให้น็อตที่ยึดนะครับ เป็นแกนตั้งนะครับ ยึดไอตัวนี้กับตัวโครงมอเตอร์ตัวนี้นะครับ มันขาดนะครับ มันเลยทำให้ ปั๊มใช้ไม่ได้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้เช็คดูว่ามอเตอร์มันยังทำงานอยู่หรือเปล่า นี่ครับพอดีว่า ช่างเขาถอดไว้นะครับ พอดีเขาซื้อใส่ใหม่นะผมก็ ไปเอามาไว้นะครับ ว่าจะซ่อมดู นี่นะครับ เกิดจากสนิมนะครับน็อตมัน ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ดูด้วยนะครับเผื่อใครที่ซื้อใช้นะครับ ก็ พยายามดูพวก สนิมนะครับบ่อว่ามีสนิมหรือเปล่า บ่อที่ผมใช้มันสนิมมันเยอะนะครับคราบดูคราบรู้ละ แดงเลย นี่ครับมันกัดก่อน นะครับ แล้วปั๊มมันราคาไม่แพงมากน็อตพวกนี้ก็เป็น น่าจะเป็นของถูกๆนะครับ ถ้าเป็นน้ำสะอาดๆก็น่าจะใช้ได้นานอยู่ แต่นี่ก็โอ้โห คุ้มนะครับ ปีกว่า ใช้ทุกวันนะครับ เป็นปีเลย นี่สายก็แถมมายาวด้วย ก็ยัง อย่างน้อยก็ ปั๊มอาจจะพังก็เก็บสายไว้ใช้งานอย่างอื่นได้นะครับ เนี่ยตอนผมต่อผมบัดกรียังดีเลยนะครับ ต่อพัน นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ สาเหตุที่มันพัง นอกนั้นก็ยังไม่เคย เจอนะครับ อันนี้ก็เพิ่งถอด ออกมานะ นี่มันหลวมนะครับ นี่มันหลวมมาแล้ว ถ้าหาน็อตตัวยึดมาใส่ใหม่ก็ น่าจะได้อะผมว่าจะลองหาน็อตมาใส่ดู เผื่อจะได้นะครับ ถ้าซ่อมได้ยังไงเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็ไม่ค่อยมีเวลาก็เลย เอามาเก็บไว้ก่อนเนาะ ก็เนี่ยครับปั๊ม nameplate ตามนี้ นะครับผมหย่อนไป ที่ ไป 20 เมตรนะครับ มัน max head ทำ head สูงสุด 50 เมตรนะครับ ก็หย่อนลึกได้นะครับ 30 เมตร 40 เมตรก็ได้อยู่แต่น้ำก็จะเริ่ม เบาลงนะครับ ต่อตรงจากแผง แผงก็ 300 วัตต์ขึ้นนะครับ มันจะได้ ทำงานเต็มประสิทธิภาพเวลาแดดอ่อน ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ดูปั๊มที่ว่ามันพังเฉยๆนะครับ ก็สวัสดีครับ